พี่ชายนะเนี่ย พี่นะ เคยกินปลาทูด้วยกันด้วยนะ ตอนนั้นเมื่อมีอะไรกินเลยอ่ะกินปลาทูอ่ะ ที่ขวัญฟ้ากินเนื้อแต่พี่นะกินก้างนะ พี่กินยันตาปลาทูเลยนะ หัวก็ไม่กิน
คางคกขึ้นวอ
ไม่กินคางคกไม่เคยกิน
กล้าดียังไงปล่อยเฉลยไป
เอาเลยลูก
อวดดี ทำไมทำตัวแบบนี้ แสดงว่าอยากตาย จึงกล้าปล่อยเฉลยไป ปล่อยไว้ไม่ได้
พี่ชายนะเนี่ย
ไอ้วัน ทหาร
พุทธเจ้าค่ะ
พี่ชาย
รับคำสั่ง
รับรายการ
จับตัวอ้ายวัน
พี่ชายนะ
หุบปาก
แดงไปแล้ว
จับอ้ายวัน จับมันไป ครองเมืองด่าน
ไอ้หนู เดี๋ยวก่อนนะลูก
พยาค่ะเสด็จพ่อ
อาจจะเป็นเพราะความโกรธ จึงทำให้ลูกพูดผิด ลูกจะบอกว่านำมันไปอยู่เมืองด่านใช่ไหมลูก
ครองเมืองด่าน
ฮะ
ไปครองเมืองด่าน
ของเมืองด่าน
พยาค่ะ
มันมันมันจะดีเหรอลูกฮะ
เสด็จพ่อเสด็จพ่อลองคิดดู จากเมืองหลวงไปเมืองด่านหนทางมันตั้งหลายร้อยกิโลและกระหม่อมฉันจะสั่งให้อ้ายวันน่ะมันเดินไปและให้มันเดินเท้าเปล่าด้วยมันจะทรมานขนาดไหน
ให้มันไปครองเมืองด่าน
ให้มันเดินไป
แต่ให้เดินเท้าเปล่าไป
พะยะค่ะ
โอ้โห นางโง่อย่างมึงนี่ของเมืองด่าน มึงเดินเท้าเปล่าไปด้วยมึงตายในเขาลูกแรกแล้ว ตายตายแน่ เอาอีก
ใจจืดใจดำ ให้ไปครองเมืองด่านนี่ก็เป็นเจ้าเมืองด่านนั่นสิ
ยังไม่พอ ยังไม่สาสม
พอได้แล้วมั้ง
ทหาร
พุทธเจ้าค่ะ
ไปนำรถเบนซ์ของพระบิดาเรามาให้อ้ายวันเดี๋ยวนี้
โอ้ ไอ้ไอ้หนู ไอ้หนูว่าใจเย็นๆก่อนไม่โกรธแล้วนะลูกนะ
กระหม่อมฉันโกรธอยู่สิพะยะค่ะ
จะมาราชทานรถเบนซ์ให้กับมัน
พะยะค่ะ
ทุกวันนี้เสด็จพ่อยังขับโตโยต้าอยู่เลยนะลูก
โอ้เสด็จพ่อ
โอ้พ่อสำคัญที่สุดพ่อยังผ่อนไฟแนนซ์เขาอยู่เลยแล้วเราจะประทานรถเบนซ์ให้กับมันมันจะลำบากไปไหมลูกเหรอ
เสด็จพ่อ
เออ
มันทำผิดมันก็ต้องลำบากสิพะยะค่ะไหนมันจะต้องเดินไปเมืองด่านและรถเบนซ์น่ะมันขับเป็นหรือเปล่า
ขี่แต่ควายอ่ะ
เห็นไหม มันบ้านนอกมันขับรถเบนซ์เป็นสักที่ไหน ไหนมันจะต้องเดินเท้าเปล่าไปแล้วมันยังจะต้องลากรถเบนซ์ไปอีกภาระทั้งนั้น
โอ้โหนางโง่อย่างมันนี่ขับไม่เป็นเลยเนาะแหมแยบยนที่สุดแยบยนเอาอีกเอาอีก ตายแน่
พอได้แล้วทรมาน
เท่านี้ยังไม่พอ
โอ้โห
ตายแน่ทหาร
พี่ชายเนี่ย
พุทธเจ้าฝ่าบาท
ไปเบิกเงินห้าสิบล้านมาให้อ้ายวันเดี๋ยวนี้
นี่โอ้
ให้มันทรมาน
ไอ้หนูโอ้
พระยาค่ะเสด็จพ่อเป็นอะไรเสด็จพ่อไหวหรือเปล่า
เดี๋ยวลูก พอรู้สึกแย่ในการตัดสินลูก
ทำไมอะพระยาค่ะ
เห็นใจมันมันลำบากนะลูกนะ
เสด็จพ่อ
แค่นี้มันก็สาหัสพอแล้วลูก อย่าให้มันต้องทรมานไปมากกว่านี้เลยนะลูก
ไม่ได้แล้วพระยาค่ะ มันปล่อยเฉลยไปนะพระยาค่ะเสด็จพ่อ
โอ้ยตายตายตุกกูตัวปิวเลยนะ
ห้าสิบล้าน เป็นเหรียญทั้งนั้นเลย
เออ
และระหว่างทางที่มันจะไปเมืองด่านมันจะต้องผ่านป่าเขาโจรมีอยู่ชุกชุมแล้วมันก็ต้องโดนโจรมาดักปล้นจี้เองนะพระยาค่ะ
เออ สาหัสสากันแยบจนที่สุดไอ้วันฟังกูให้ดี
ครับ
มึงต้องไปครองเมืองด่านปัจจุบันนี้ชิบหายไม่ไปแล้วกูหมดตัวแน่
จะโอน
ไปเลยรีบไป
ไปแล้วนะ ได้เลย
รีบไป
ไปแล้ว
คนเราถึงคราวจะตายอยู่แล้วกลับไม่ตายครับนี่ โอ้ภูมิใจเลยครับอ้ายวัน
อะไรกันวะเนี่ย
ได้ไปครองเมืองด่าน แต่เท้าคำลือครับ
พี่ไอวัน
โอ้โห
มาดีๆนะพี่ ดูแลตัวเองดีๆนะพี่ ไม่เคยห่างกันเลย ต้องไปจริงๆเหรอ พี่วัน
เลยครับไอ้วัน
อารมณ์หมดนะ ดีแล้ว ไม่ไปสักที
ยายวัน
ไอ้หนู
ยายวันคิดถึงแน่เลยพี่
อย่าไปสงสารมันมากลูก
ดูแลตัวเองดีๆนะพี่ มาหากันบ้างนะพี่
เน่
คิดถึงแน่เลย
มึงลูกกางเกงสามตัวแล้วนะ
โอ้โห
ว่า แหมลำอย่างกรมศิลป์นะครับมเหอ
ไปไม่ได้
ว้า
มากูช่วยส่งไอ้ เฮ้ย ไป ไปเลย ผันฟ้า ไปฉันนะลูกนะ ไอ้หนูคงจะเพลียมากไปลูกพักผ่อนกินนมกินแต่นอนนะลูกนะไม่โกรธแล้วนะลูก
โอ้
ยัง โอ้โห เอาเลย
โอ้โห
เฮ้ย
แกเห็นอะไรไหม
กูถามหน่อยเถอะ
ถามมา
โลกนี้เนี่ยมันยังมีความยุติธรรมอยู่ไหมวะ
ทำไมอะแก
ก็ไอ้ไอ้วันเลยเนี่ยทำผิดแล้วได้ไปคอเมืองด่าน
อ่า
ได้ทั้งรถเบนซ์ได้ทั้งเงินห้าสิบล้าน
อ่า
โอ้โห
ส่วนกูนี่ขาด้วนใครจะรับผิดชอบชีวิตกูในสัตว์
ไปเดี๋ยวข้าหาขาเทียมให้แกไป นี่ครับเวรกรรมครับข่มขืนคนขาด้วน